ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องไรอัล กาจบัณฑิตที่งานโรตารีเกษตรแฟร์จังหวัดลพบุรีนะครับ กับบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นละมุนใจเลยนะครับ FC แฟนคลับ คุณพ่อแม่ๆนะครับ มากันเยอะมากเลยนะครับ และก็การร้องเพลงของน้องไรอัลนั้นนะครับ กลิ่นฟางนางลืมนะครับ และการมอบอะไรของคุณแม่ๆพ่อๆนะครับ โอ้โห มาลัยท้วมท้นเลยนะครับ แล้วก็มีร่มด้วยนะครับ มาลัยร่มนะครับ โอ้โห ยังไงยังไงเชิญชมคลิปครับ
ขอบคุณ อะไรนะแม่ อ๋อแม่เลือกจิบเบียร์แล้วใส่เก็บมาให้หนู แจ๋วมากแม่ อ่านด้วยเหรอ ฉลองครบรอบ2 ปีไม่หมดหนี้น้องไรอันอ๋อจากแม่แม่หน้างาน 5,000 บาทขอบคุณมากครับแม่ครับ มาดื่มน้ำก่อนนะ ครับผม นี่โอ้ตายแล้ว ต้องผ่านต้องผ่าน ก็ใส่มาตั้ง3 ชั้นอย่างนี้ไม่ร้อนแน่ แม่หนักแล้วลูกแม่เหรอจ๊ะ ไม่ใช่ด้วยแล้วกูลูกเขาทำไม อ๋อได้ได้ได้ดีมากวัยรุ่นนะครับ อ๋อฝั่งนี้ด้วยครับแม่ได้ครับแม่สักครู่หนึ่งนะตัวเล็กตัวเล็ก ขอบคุณครับ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้น่ารักจังเลยขอบคุณครับโอ้น่ารักมากโบนี่โบมาเก็บนี่ก่อนเลย โบ โบอะไรอยู่ โบจะหาตังค์อีกแล้ว อันนี้สร้างตัวใหญ่แล้วนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ได้ครับได้ครับเดี๋ยวฝั่งนู้นเราเดี๋ยวจะวิ่งไปหาได้ครับได้ครับแม่มาต่อเลยจ้าดนตรี จัดมาเลย กลิ่นฟางนางลืมครับ ครับผมยังไงแม่ขอบคุณครับ จ้าเราตกดีนะ โอเค มา โบเก็บน้ำให้ดี ขอบพระคุณครับสำหรับร่ม ทำไงครับ ขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับโบเก็บร่มก่อน ได้ครับแม่ แม่ไพศาลจับมือกันได้ครับได้ครับ อันนี้มัน ต่อเลยครับกับบทเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครแม่
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศงานโรตารีเกษตรแฟร์จังหวัดลพบุรีนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า มาลัยท้วมท้นน้องไรอัลเลยนะครับ ทั้งร่มทั้งพวงมาลัยครับผมโอ้หนาแน่นเนืองแน่นมากเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ FC แฟนคลับ คุณพ่อพ่อแม่แม่ของน้องไรอัลที่น่ารักครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ